ถึงแม่การะเกดแล้วก็ต้องพูดถึงพี่หมื่นกันบ้างพี่หมื่นโป๊ปโอ้โหตอนนี้ก็ฮอตจริงอะไรจริงไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยนะไม่รู้ว่าเดินไปที่ไหนแล้วจะมีพื้นที่ว่างหรือเปล่าเพราะว่าไปโผล่มุมไหนห้างไหนแถวไหนโอ้โหห้างแตกค่ะคุณค่ะ
อา ฮอตมาก ถูกต้อง ห้างแตก คนเยอะมากจริง ๆ
ล่าสุดเลยเนี่ยนะคะพี่หมื่นก็ขอออกจากจอแก้วมาพาแฟนคลับอเจ้าทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไปกินกุ้งแม่น้ำที่เมืองกรุงเก่าอย่างแบบโอ้ยฟินสุดๆเลยนะคะ
ค่ะ
โดยพี่โป๊ปเนี่ยก็ออกมาบอกว่ารู้สึกภูมิใจมากเลยนะที่ตอนนี้ทุกคนหันมาสวมใส่ชุดชุดไทยสวยๆแบบนี้แล้วก็ไปเที่ยวตามรอยสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆสำคัญสำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะซึ่งยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเองก็ไม่ค่อยจะรับงานที่ใส่ชุดไทยเพราะว่าค่อนข้างที่จะเขินคือต้องรู้อยู่แล้วว่าพี่โป๊ปเนี่ยเป็นคนขี้เขิน
อา อา ขี้อาย
แต่ตอนนี้เนี่ยพร้อมทุกสถานการณ์แล้วค่ะพี่หมื่น
จ้ะ
ปกติเราก็เวลางานติดต่อมาเยอะเหมือนกันให้ใส่ชุดไทยเราก็ไม่ค่อยรับเท่าไหร่แล้วก็เราก็เขินอ่ะแต่ตอนนี้ก็คือรู้สึกไม่เขินแล้ว เพราะว่าคนเขาใส่ทั่วประเทศเลยดีใจที่เออชุดประจำชาติสมัยก่อนของเราอ่ะก็คือทำให้คนนึกถึงแล้วก็คนไทยกลับมาใส่โดยไม่เขินอย่างที่ท่านนายกบอกเนี่ยก็ภูมิใจครับภูมิใจ
เห็นไหมล่ะนักแสดงยังภูมิใจขนาดนี้เลยนะคะก็เลยมีกระแสข่าวออกมาว่าละครเรื่องนี้เนี่ยช่องกำลังจะผลิตตอนใหม่เออเป็นภาคสองเพิ่มขึ้นมานะคะซึ่งพี่โป๊ปก็ออกมาว่าจริงๆนักแสดงเนี่ยยังไม่ทราบเรื่องนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการนัดคิวถ่ายทำอะไรแต่อย่างใดจ้า
อ๋อเหรอ ค่ะ
ไม่น่าจะเพิ่มนะครับไม่น่าจะเพิ่มครับอันนี้ไม่ไม่รู้จริงๆว่ายังไงครับไม่มีครับไม่มีเรียกไปถ่ายเพิ่มฮะไม่ได้อย่างเงี้ย
ภาคสองนี้เราพร้อมไหมคะ
ก็ถ้าทางช่องกับทางบอดแคสต์ก็ยังเห็นว่าบทยังเหมาะสมกับผมอยู่อย่างเงี้ยก็ก็มีสิทธิ์จะได้เล่นนะครับแต่ผมไม่รู้เรื่องนะครับว่าเขาจะทำต่อไหมหรืออะไร
แฟนคลับก็ต้องรอติดตามกันแหละว่าตกลงจะมีภาคสองจริงๆหรือเปล่าแล้วนักแสดงจะเป็นคนเดิมหรือเปล่ารวมไปถึงจะมีการถ่ายทำเพิ่มจากเดิมหรือเปล่าแต่อย่างที่รู้กันตอนนี้พระเอกนางเอกบอกว่ายังไม่มียังไม่มีถ่ายเพิ่มเพราะว่า
ค่ะ อา อา อ๋อยังไม่มีการ confirm แต่อย่างใด
ละครเรื่องนี้เนี่ยก็ถ่ายไปตั้งหลายปีแล้วอื
อา อะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ม
แต่ที่แน่ ๆ ละครเรื่องเนี้ยมันยังไม่จบเลย อย่าเพิ่งไปลุ้นเลยว่าจะมีภาคต่อหรือเปล่าอันนี้เพิ่งจะเริ่มเอง
ใช่ เพิ่งเริ่มเองหกเจ็ดตอนใช่ไหมแปดตอนอืม
แปด ตอนแล้วตอนนี้นะคะ อื้อฮือ ดูกันขนาดว่ากี่ตอนมาแล้ว
ใช
แต่ถ้าคุณผู้ช่มอยากจะแบบอ่านไปก่อน ดูไปก่อน ก็สามารถเข้าไปอ่านที่นิยายไทยรัฐของเราได้
ใช่
เพราะว่าล่วงไปก่อนแล้ว อาจจะได้แบบว่า
ดิฉันเนี่ยแฟนประจำนิยายไทยรัฐนะอืม
ดูไปก่อนมีพื้นฐานไปก่อน เออ นี่อ่านทุกตอนอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ